มาถึงนะคะโรงเรียนที่ห้าค่ะวันนี้มาไกลเลยนะคะจากจังหวัดสงขลาค่ะโรงเรียนพะตงนะคะวิทยามูลนิธิจากจังหวัดสงขลาค่ะนำโดยน้องเจนค่ะ
ตอนนี้พร้อมแล้วค่ะ พวกเราพร้อมไม่พร้อม พร้อม สู้ไม่สู้ สู้สู้สู้
ได้ยินไหม พี่ เสียงนี้ คือสาวบ้านนา พร่ำเรียกเรียกหา ตั้งตานับเวลารอคอย คอยเช้า คอยเห็นไม่เห็นสักหน่อย ปีเคลื่อน เดือนคลอย รักเอ่ยมาลอยรักเอ่ยมาลอยเรมไกล อีกเมื่อไร รักจะคืนรื่นรม ตะแบกป่าแล้วร่วงสีม่วงที่พี่ชื่นชม รีดริงระงม พี่ปล่อยน้องให้ตรม คนเดียว รวงเอ้ยรวงทองต้องร้างคนเกี่ยว รวงข้าว คอยเขียวน้องนี้คอยเลี้ยวคอยนับวันรอพี่ มา กลับ เถิดนาสาวบ้านนา ยังคอย
นี่ค่ะ คิดว่าดูระบำใต้น้ำเลยนะเนี่ย
ชอบไอ้เทคนิคชุดแล้วก็แบบอ่ะ
แควกมาเลยนะ
เออไม่ต้องไปไม่ต้องวิ่งไปเปลี่ยนให้เสียเวลา
เออ
ตะแบกบานปุ๊บแควกเลย
แหมมีดอกนี้ใหญ่กว่าเขาหน่อยนั่นแหละดอกนี้อุดมสมบูรณ์
ดอกอวบดอกอวบ เจนมาครั้งนี้ค่ะหูสูงสง่าเลย
เจน
เป็นยังไงคะความตื่นเต้นนี่มันลดน้อยลงจากครั้งที่แล้วไหม
ค่ะก็กดดันนิดหน่อยค่ะเพราะว่ารอบนี้เป็นรอบที่สำคัญมากค่ะ
ปกติเราจำน้องเจนได้ใช่ไหม
ค่ะ
ว่าคุณพ่อเราจะเข้มงวดเรื่องการเรียน
จริงๆตอนแรกเลยนะคะน้องเจนเนี่ยคุณพ่อไม่ให้มาร้องด้วยซ้ำนะคะแต่ว่า
ใช่ค่ะ คุณแม่ขอ
ขอว่าให้ลูกได้แสดงความสามารถนะคะเผื่อจะมีโอกาสได้ผ่านเข้ารอบนะคะจนกระทั่ง
อืม ถูกต้องค่ะ น้องก็ได้เข้าจริงๆนะ
น้อง ได้เข้าจริงๆแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะเป็นรองแชมป์
ประจำเทอมที่สองนะคะมีตำแหน่งเลยแล้วก็ได้เข้ามาถึงรอบนี้ซึ่งเรามาตัดเชือกกันเป็นสุดยอดแชมป์เยาวชนครั้งนี้นี่คุณพ่อเอ่ออนุญาตให้มาไหมคะหรือว่าคุณแม่ต้องไปขอร้องเหมือนเดิม
ค่ะ
พ่ออนุญาตค่ะคือตอนนี้พ่อเข้าใจหมดแล้ว
เพราะว่าแหม
อ๋อว่าเป็นความชอบของหนู
เป็นรองแชมป์แล้วเนาะแล้วรอบนี้ไฟนี้เป็นไฟบังคับเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
ต้องมาหาสุดยอดแชมป์คุณพ่อเชียร์อยู่ที่บ้านพูดอะไรถึงคุณพ่อหน่อยไหม
ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อนะคะ
ส่งใต้แล้วส่งภาษาใต้เลย
นี่สีแดงหนูหนู
ขอขอบคุณพ่อนะคะที่เข้าใจน้องเจนและให้น้องเจนได้มาประกวดในรายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม มาทำตามฝันนะคะได้มาอีกครั้งหนึ่งแล้วนี่ก็คือเป็นรอบที่สำคัญแล้วก็เป็นรอบที่ยิ่งใหญ่สำหรับน้องๆนะคะ
ค่ะ
อยากจะขอคะแนนอะไรพี่ฝนหรือว่าครูเบิร์ตเชิญเลยค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะเจนก็ต้องขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวใต้ทุกคนนะคะแล้วก็ขอคะแนนจากครูเบิร์ตและครูฝนให้คะแนนพวกหนูเยอะๆนะคะพวกหนูอยากนั่งบัลลังก์
อ่าขอบคุณค่ะ พี่ฝนก็ อยากที่จะให้นั่งบัลลังก์ทุกโรงเรียนแหละค่ะใช่ไหม่คะ
อืมใช ค่ะ
แต่ก็ต้องดูตามเนื้อผ้า
ใช่
อ่ะ
แล้ววันนี้ผ้าของเราเป็นไงบ้างคะ
แล้ว
เป็นยังไงคะเนื้อผ้าดีไหมคะ
เออเนื้อผ้าดีมากค่ะ สวยชุดสวย
ค่ะ
นะคะ
การร้องค่ะ
ก็เอาการร้องเหรอคะก็ถามหาเนื้อผ้าก็เลยตอบว่าผ้า
ค่ะ
No.
สวยนะคะ วันนี้น้องเจนนะคะน้องเจนมาน้องเจนถนัดเพลงนี้ด้วยหรือว่าเคยร้องเพลงนี้มาบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเหมือนยังไม่มีความมั่นใจเล็กน้อย
เหมือนหนูหนูป่วยป่ะลูกวันนี้
เออเหมือน
ค่ะ
ป่วยใช่ไหมนี่ไง
เนาะ นั่นน่ะสิเหมือนจอยๆเหมือนแบบ
ดูแบบเออ เทปยืดๆอ่ะ
ใช่
ลูกร้องเหนื่อยอ่ะ
นะคะยืดยืดไปยืดตั้งแต่ตั้งแต่ตรงตรงหัวเลยนะคะ
ได้ยินเลย
ได
แทบแทบไม่ได้ยินเล้ย
ยินไหม พี่มันยาวมันยืดไปหน่อยคือต้องเลือกเลือกยืดเป็นบางคำนะคะหลายคำเลย สีม่วงที่พี่ชื่นชมมันแบบ <gasps> เหนื่อยฟังแล้วเหนื่อยไปด้วยนะคะแต่เทคนิคอะไรของน้องเจนอะมีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับ เทคนิคในบางอย่างอย่างเช่นในการคำสั้นคำยาวหรือว่าคำไหนที่จะต้องรวบคำไหนที่จะต้องยืดเนี่ย อันนี้น้องเจนเหมือนมันรวน รวนไปนิดนึงไม่ไม่แน่ใจเพราะว่าสุขภาพหรือเปล่าทำให้เหมือนกับ อารมณ์เพลงอะไรเงี้ยมันก็มันมันไปด้วยกันหมดเลยอะค่ะแล้วก็ลูกคอลูกเอื้อนบาง บางคำไม่ไป แต่ก็ทำได้ดีถือว่าถือว่าประคับประคองได้ดีเลยทีเดียวนะคะแต่ว่า พี่ฝนก็ จับจนได้อะจับจนได้ว่าเอ๊ะตรงนั้นตรงนี้นะคะ คอยเช้า คอยเย็นอันนี้ก็เพี้ยนเอาไปปรับปรุงตรงนี้นะคะน้องเจนพี่ฝนเชื่อว่าจะเป็นนักร้องที่ดีได้ในอนาคตนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ฝน มาในส่วนของโชว์ค่ะครูเบิร์ตค่ะ
มาส่วนของโชว์นะครับ เสื้อผ้าหน้าผมครูว่าคิ้วเข้มไปรองพื้นด้วย คือถามว่าแต่งแบบนี้สวยไหมครูก็ว่าสวยนะ
มากเลย
แต่ด้วยความที่ว่าเราเป็นประถม เรายังมีความต้องมีความสมวัยอยู่ครูเน้นตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คิ้วมันเข้มไปรวมทั้งรองพื้นหลาย ๆ ท่านด้วยนะครับก็เลยดูดูหนา
อืม
ดูไม่เห็นผิวของของเด็กเลยอ่ะมัน
น้องเจนก็หนา
น้องเจนก็หนาด้วยเยอะไปนะครับ
น้องเจนก็รองพื้นหนา
ปากซีดไปไหมคะ
ซีดด้วย
ด้วย
คุณหมอน่าจะมีน่าจะมีแก้มหน่อย
คือถ้าเผื่อเราไม่รองพื้นอย่างนี้เนี่ย ผมบอกแล้วไงดูผิวที่มือเขาผิวออร่าสวยมากเลย
อืม สวย
นะแสงส่องมาแล้วดูสวยกว่าอีกนะครับ
อืม
หรือที่แขนของน้องๆเนี่ยที่มันเป็นผิวเข้มผิวต่างเนี่ยไม่เป็นไรมันเป็นผิวธรรมชาติ เพราะเราอยากต้องการความสมวัยเท่านั้นเองนะครับผมว่ารองพื้นกับคิ้วเข้มไปนิดนึงนะครับคราวนี้ก็มาดูเรื่องของเครื่องแต่งกาย คือนวัตกรรมการกระตุกผ้าอะไรเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมที่ดี แต่มันก็เป็นดาบสองคมตรงที่ว่าก่อนจะมาถึงช่วงเวลาที่จะเซอร์ไพรส์เนี่ย มันเห็นเป็นสีแดงอยู่ ตอนแรกก็ทำให้รำคาญสายตาเหมือนกันว่าเอ๊ะโรงเรียนนี้เขาให้ใส่เสื้อทับในเป็นสีแดงหมดเลยเหรอมันได้แลบออกมาแบบนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าจะทำนวัตกรรมแบบนี้เราต้องเก็บให้มิดจริง ๆ เพื่อให้เซอร์ไพรส์จริงๆนี่พอมาแสดงตรงนี้แล้วเนี่ยมันเห็นว่ามันมีสีแดงโผล่แล้วมันมันมันนิดนึงฮะต้องระวังตรงนี้ด้วยถ้าจะใช้นวัตกรรมตรงนี้นะครับต้องเก็บให้มิดจริง ๆ คราวนี้ก็มาในเรื่องของการเต้นนะครับ เอ่อคือถ้าเทคนิคอะ ก็มีแต่ยังไม่ครบแต่ที่ที่มันทำให้ให้โชว์ดู drop ลงไปเพราะว่ามันสวนทางกับเนื้อร้องมันเร็วนะครับมันเร็วไปถ้ามันเร็วมากครั้งนี้บางทีเร็วบางจังหวะบ้างช้าบ้างอะไรแต่นี่มันเร็วนำการร้องไปตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูดูย้อนอีกครั้งดูเทปย้อนอีกครั้งเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันไปกันคนละเรื่องนักร้องก็จะช้าเดินสง่างามร้องไปเรื่อยๆในที่ข้างหลังเนี่ย
เพลงรอคอยไงคะ
เป็นฟิล์มม้วนเร็วมากจับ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 เหมือนฟิล์มคนละม้วนแล้วแบ่งจอสายคนละเรื่องกันเลยทีเดียวเลยเนี่ยตรงเนี้ยมันมีเรื่องของความกลมกลืนกลมกล่อมด้วยเข้าใจว่าเต้นดีนะเก่งนะเต้นเร็วเต้นความจังหวะอะไรได้แต่ว่ามันมันไม่เข้ากันตรงเนี้ยมันจะต้องเป็นแนวทางเดียวกันถึงจะเกิดองค์รวมที่สวยงามตรงนี้แหละครับเนี่ยเสียดายตรงนี้ว่าตีความตรงนี้ไปนิดนึงนะครับแล้วก็ในเรื่องของเนี่ยความ
เก่งค่ะ
ถ้าเชื่อมโยงมันก็เลยหายไปด้วยเชื่อมโยงจากตรงนี้ไปตรงนั้นจากตรงนั้นไปตรงนี้มันเป็นอะไรที่ตึ้ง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 หมดเลยแล้วก็เห็นแล้วพยายามจะทำท่าเทคนิคแต่บางทีไปไม่ถูกเทคนิคยังไม่ถึงยังไม่ถึงแต่พยายามทำแต่ว่าเราเอาความสามารถของทีมดีกว่าและหลายหลายคนนะ มองหน้าครูเวลาเต้นแล้วครูก็เฮ้ยแล้วตัวเองไม่เต้นเหรอมองหน้าครูอยู่นั่นนะ เต้นแล้วก็ยังมองหน้าครูมองอ้าวเราไม่ไปสนใจหน้าที่ตัวเองทำงานเหรอต้องแยกประสาทให้ดีนะลูกว่าช่วงไหนจะส่งส่งความรู้สึกออกมาช่วงไหนต้องวิ่งไปทำหน้าที่มันทำให้ แล้วไงอ่ะจะไปไหนต่อละมองหน้าครูอยู่นั่นแหละครูก็ลุ้นเดี๋ยววิ่งไปเข้าไม่ไม่ถูกนะเกือบจะดีเลย์ไปหลายอันแล้วเนี่ยอะไรนะครับโอเคคราวนี้โดยรวมโดยรวมนะฮะโรงเรียนพะตงวิทยามูลนิธิจากจังหวัดสงขลาเนี่ยเทคนิคการเต้นดีขึ้นจากที่ผ่านมานะครับแต่ต้องพัฒนาได้อีกหาความกลมกลืนหนักเบาค่อยนะครับระดับต่างๆรับรองไปได้อีกไกลทีเดียวเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ
แหม น่าเสียดายที่น้องเจนไม่สบาย เลยทำให้ไม่ค่อยมีพลังครับ แต่ก็ยังได้รับคำชมไปเยอะเหมือนกัน คะแนนจะออกมาเยอะหรือไม่นั้น ไปลุ้นกันครับ
รวบรวมผลคะแนนเรียบร้อยแล้วนะคะขณะนี้อยู่ในมือส้มแล้วนะคะมาลุ้นพร้อมๆกันค่ะว่าโรงเรียนพะตงวิทยามูลนิธิจะสามารถนั่งบัลลังก์ได้หรือเปล่านะคะ และโรงเรียนพะตงวิทยามูลนิธิจากจังหวัดสงขลา ทำคะแนนไปได้ แปดจุดศูนย์ห้า ค่ะ ยังคงนั่งอยู่ที่เดิมนะคะยึดเหนียวมากๆเลยสำหรับบัลลังก์ที่หนึ่งและบัลลังก์ที่สองนะคะ
ค่ะส่วนน้องเจนค่ะ และโรงเรียนนะคะพะตงวิทยามูลนิธิต้องกลับบ้านไปก่อนนะคะแต่ว่า ก็ได้แปดอะยังไงมาตรฐานการรักษานะคะในแปดขึ้นก็ยังทำได้ขอบพระคุณค่ะ
ยังอยู่ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ที่มาหารายการเราอีกครั้งนะคะ
ที่มาเยือนเราค่ะ
เอาละค่ะแล้ววันนี้ค่ะโรงเรียนพะตงวิทยามูลนิธิจากจังหวัดสงขลาค่ะรับทุนการศึกษาจากทางรายการนะคะ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ซ้ายมือค่ะ
กลับบ้านไปก่อนเนาะ
สรุปผลการแข่งขันในตอนนี้ทั้งสองบัลลังก์ก็ยังคงนั่งประจำที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ ช่วงหน้ามาลุ้นกันต่อกับแชมป์เทอมสามโรงเรียนเทศบาลสี่ทนวิถีเทศบาลนครยะลาจังหวัดยะลา
แสงสุริยาจวลาเหลี่ยมโลกลมเย็นไผ่เอ็นไว้โย
อดใจรอสักครู่ส่วนตอนนี้ไปมอบโชคกับผลิตภัณฑ์ลอรีเอะกันก่อนครั